สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน สบายดีป้า
สบายดี
โดย มาฮ้านลุงนี่แหละป้าลุง มาเที่ยวฮ้านลุง
มาเบิ่งมาส้ม
ก็บ่มีเงินดอก หากมาเบิ่งมาชม <laughs> ร้านก็
มีเงินซื้อดอก
โดย ร้านก็ดีใจหลายๆ ที่ว่าลุงเปิดร้านใหม่ป้าลุง ถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนลุงบอยก็ทักเข้ามาทางช่องลุงบอยเด้อป้าลุง ร้านก็มาถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง ช่วยเชียร์ช่วยดันช่องน้องแคนนี่เด้อป้าลุง มีหลายอย่างป้าลุง ทั้งน้ำตาล ทั้งข้าวต้มขนมหลายอย่าง ร้านก็บอกบ่ถืก มีชูรส แฟบ เครื่องทาผิว สบู่ ยาสีฟัน ทุกอย่างป้าลุง
โลแต่ว่า 070 น่ะบนเลย
ข้างเบื้องนี้คือ ดอกไผ่ก็มีป้าลุง หม้อน้ำฮ้อนก็มีพร้อม
ล่างบ่มีบ่แหละ
นี่คือหม้อเตากาป้าลุง ก็หลานก็อยากได้อยู่หม้อเตากานี่ พอได้ต้มน้ำให้น้องเดนนี่ชงนม แต่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์จักสิได้หรือบ่ หลานก็ คันได้ก็
ได้ยังเฮ้ย
น้องนัน สิซื้อขนมซอยป้าบ่ลูก
มีเงินซื้ออยู่บ่
มีอยู่บ่ เอาขนม เอาปีโป้เท่านั้นเนาะ ถุงเท่าใดปะ
นั่นน่ะป้าซื้อให้ 15 บาทนะ อ่ะ มีอยู่บ่ได้นะ
<laughs>
<coughs> โอ้ย มาอุดหนุนป้าบ่ได้นะ
เจ้าสิลูก โดยสิ
อันนั้น เฮ้ย ซอยข้าวเลยเฮ้ย
อันนี้คือปีโป้ป้าลุง อันนี้โอวัลติน แล้วก็ขนมเป็นแพ็คนั่นแหละป้าลุง หลานก็บ่จักชื่อมัน มีนม มีปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
โอ้ย หลานก็ไอ โดย แต่น้องแคนเพิ่นชอบกินตัวนี้ป้าลุง น้องแคน หากแต่ว่าแข้วแมงหมดละป้าลุง
แข้วแมงบ่
โดย น้องแคนแข้วแมงหมดละ กินลูกอมหลายบ่หลานวะ นมมีอยู่บ่ปะ
นมยังไปเบิ่งลูก เบิ่งตู้เย็น
นมพุ่นนะปะ นมชงให้น้องแดนนี่มีบ่
นมชงยังบ่มีเลย
โดย ถ้าป้าลุงอยากอุดหนุนทางไข่ก็มีเด้อป้าลุง อยากอุดหนุนลุงบอย แล้วก็ขอให้ทักมาทางลุงบอยเด้อป้าลุง โทรหาเพิ่น ติดต่อหาเพิ่น
FC น้องปานน้องแคนมาเด้อ
โดย ร้านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางป้าอุ้ยแล้วก็ป้าติ๋ม ที่ฝากเงินมาอุดหนุน ลุงบอยร้านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ร้านก็อยากไอปะลุงเว้าก็บ่สุดคำซ้ำขอโทษขออภัยหลายๆ
อืม
<coughs> โอ้ย ร้านก็ดีใจหลายๆนั่นแหละปะลุง เพราะว่าเป็นคนปั้นขึ้นมาก็คือลุงบอยนั่นแหละปะลุง ร้านก็ดีมกดีใจหลายๆ ที่ว่า ลุงได้เปิดห้าน แล้วก็อันนี้ก็คือ ข้าวต้มขนม
ไปเบิ่งยามีเลือกกุ้งถูกปะ
เป็นเสื้อผ้าของปะลุง แก๊สมาม่า หลายอย่างปะลุง ร้านก็สิซื้อหวดแหน่หน่อยหนึ่ง มื้อหนึ่งข้าวปะลุง
ไม่ได้ไปหาหมอเหรอ
ไคแน่แหละปะ ชีวิตดีขึ้นแล้วร้านก็ได้ มีแฮงเอาหวดนี่เด้อปะใบหนึ่ง หวดหนึ่งข้าว
เออเบอร์หาใบใช่ไหมคะ
จักเด้เฮาบ่ฮู้
ใบ 20,000
โดย
อ๋อ
เอาหวดใบหนึ่งปะลุงมื้อหนึ่งข้าว
บอกน้องแก้วมาอุดหนุนนี่
โดย แหกมานให้ลุง
สาธุ
โดยขอให้ลุงได้ขายดีๆเด้อปะลุงร้านก็สิพาปะลุงไปเบิ่งทางหลังบ้านบัดนี้
อ่ะเอาไปดู มามา
หามไปเอาไป เฮ็ดอะไรเอาลูก ไป
อาย
อายแล้วน้องนั้น
ยัง ไปวะ บักนั้นเออบักนั้น เอาเงินทอน
<laughs> อ่ะใส่นี่ละปะ
อืม
ขอบใจเด้อปะ
ซื้อยังลุง มามา
สบายดีปะลุงหั่น
สบายดีปะลูกไปซื้อยัง เห็นลูกกิน
นี่ก็สิเป็นทางหน้าบ้านปะลุง เพราะว่า ลุงบอยเพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นไปปากซ่องเพิ่นก็บ่ค่อยสบายดอกปะลุง ร้านก็เลย มาลิ้นเฮือนลุง ก็กว้างเติบปะลุง
ผู้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาซื้อยังผู้อยู่ใน
โดย ความกว้างประ
ใส่
มาณอยู่ 20 กว่าเมตรป้าลุง 20 กว่าเมตร ทั้งยาว 20 กว่าเมตรบ่หรือ 30 เมตรหลานก็บ่ฮู้ ป้ามินนี่เพิ่นเลือกกุ้ง โดย
สบายดีป้าลุง
โดย น้องโดนัทได้กุ้งมาให้ป้าลุง โอ้ย
โดย กับปลาตัวหนึ่ง
สิไปนำมันได้บัดนี้
ปูปลากับตัวบักใหญ่
โดย บ่มาได้ลูก มันเปื้อนได้ทางนี้ ลูกสิล่มขี้ตม อันนี้สิเป็นทางห้องน้ำป้าลุง
มันเปื้อนได้ลูก มาแม่
สิเป็นทางหลังบ้านป้าลุง
เอาละบ่าวคือนั่นมาเลย
ความกว้างประมาณ 15 เมตร หรือ 20 เมตรนี่แหละป้าลุง ก็สวยอยู่ งาม เป็นแบบบ้านหลังสีเขียว เพราะเพิ่นมักสีนี้ สิเป็นทางหลังบ้านป้าลุง กว้างกว้างเดิ่นเพิ่นก็ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้ง สิบ่ค่อยมีหญ้าป้าลุง ฝุ่น สังเกตฝุ่นลุงบอย เต็มไฮ่นาเลยปีนี้ สิมาหน้าข้าวสิงาม ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อลุงบอย ที่เป็นสะพานบุญให้หลาน ขอให้ลุงบอยร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ทั้งป้าลุงพร้อมเด้อ ที่ช่วยอุดหนุนหลานมาตลอด ที่นำพาจ้างขุดบ่อ แล้วก็ทั้งซื้อรถไถให้หลาน หลานก็มีรถเฮ็ดนาสู่ลูกกิน เหมือนกับออกความคิดเห็นจากทั้งผู้ใหญ่ใจดีเบิดทั่วประเทศ หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแคนแหน่เด้อป้าลุง หลานก็ดีมุกดีใจหลายๆป้าลุง ที่มาเห็นลุงบอยพัฒนาขึ้น ที่ว่าสร้างกับเหมือนกับว่าสร้างรายได้ ใส่ ที่ว่าความใส่ใจ เลยอยากให้น้องนุ่งเลยมีอยู่มีกินลุงบอยก็เลยต้นโตย สร้างอนาคตออกแบบให้ ตนโตเองดีขึ้นแหละป้าลุง หลานก็ คงคิดไว้ก็ถ้าทำบ้านแล้วหลานก็อยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่า วางแผนไว้ให้ได้ตามวางคาดหมายถ้าร่างกายหลานสมบูรณ์ หลานก็สิดีมุกดีใจหลายๆที่ว่า ได้มา เพียงนี้ก็เหมือนกับว่า จากน้อยไปหาหลายป้าลุงหลานก็คงคิดว่าแนวนั้น แต่ชีวิตหลานก็ดีขึ้นมา แล้วก็ มีสติขึ้นมาได้ 70% ประมาณ 70% หลานก็ดี หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ป้าลุงช่วยอุดหนุนมาตลอด คลิปนี้หลานก็สิได้ลาเลยเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องแคนเด้ออย่าขออย่าข้ามโฆษณาสบายดี